นะครับ แป๊บเดียวก็สุกได้กินนะพี่น้อง
สุกแล้วล่ะเนี่ยผักเอาลงก็พอแล้ว
อืมบอกท่านผู้ชมในเฮ็ดหยังมื้อนี้
ไอ
เฮ็ดอิหยัง
เมนูแกงเห็ด
เมนูแกงเห็ดครับพี่น้อง แกงเห็ดมีหยังแหน่ล่ะ
ตำพริก
ตำข้าวเบียร์บ่
อืมตำพริก
ตำพริกครับ ตำพริกแห้งก็มีเห็ด
ผักหวานแกงเห็ดใส่ผักหวาน
อ๋อแกงเห็ดใส่ผักหวานครับ มีผักหวาน ผักหวานเขียวๆอยู่ครับ น้ำพริก ผักหวาน
เห็ดเห็ด
ครับเห็ด โอ้เห็ดอ่อนๆอยู่ครับเห็ดครับนี่ ตาหม้อแล้วก็เอา เอาพริกลงก่อนครับ ตำพริกลงก่อน นี่แหละครับโจ เนี่ย ตำพริกใส่หยังใส่ข้าวเบียร์บ่
ใส่เกลือจักหน่อย
ใส่ข้าวเบียร์จักหน่อยครับตำพริกใส่ข้าวเบียร์จักหน่อย ครับ
นะหาหม้อเดือด
อ่ารอหม้อเดือดนะครับหม้อเดือดแล้วเอาเห็ดลงก่อน หม้อเดือดแล้วครับโอ้โหกินพริกช่วยเลยวะเอาเอาเห็ดลงครับ เอาเห็ดลงครับ ลงรอแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยเอาผักใส่ สุกยัง ฮะ
สุกแล้วสุกแล้ว
เห็ดสุกล่ะ
อืม สุกแล้วเดือดแล้ว สิปรุงเด้อบัดนี้
สุกแล้วครับพี่น้องเดือดแล้วครับ เหลือแต่เอาผักลงครับ ปรุงก่อน
ปรุงก่อน เอาทัพพีหนึ่ง
อืม ใส่ยังไง
ปลาร้าใส่ปลาร้า
ลาบปรุงสำเร็จครับ
ทัพพีหนึ่งก่อนมันสิเค็ม
ผักพี่หนึ่ง ใส่ปลาร้าแล้วก็คนคนเข้ากันครับ
ปลาร้าเสร็จ ผงนัว
ปลาร้าแล้วก็ผงนัวครับ ผงนัวครับประมาณช้อนหนึ่งครับ
มากหลายก็ใส่หลาย
ผงนัว
ใส่นั่น ใส่ผักลง ตามด้วย
ทำเลยครับ ผักยังไง
ผักหวาน
ผักหวานครับผักหวานพี่น้องผักหวาน
ผักหวานบ้านเฮานั่นล่ะ
ผักหวานบ้านเฮานะครับ ไปตลาดผักหวานมาแกงครับเห็ดครับ ถือถ้าผมไม่ไข่มดแดงเนาะ ไข่มดแดงในการเลย
อยู่ของบ่ได้เอามา
อืม นี่ครับคนเข้ากันครับ แป๊บเดียวก็สุกได้กินเลยพี่น้อง
สุกแล้วล่ะเนี่ยผักเอาลงก็พอแล้ว
มาครับพี่น้องเรียบร้อยวันนี้เรียบร้อยมากินน้ำกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยอายทวนทวนเลยครับนี่ แกงเห็ด เอาสักนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
เดี๋ยวคลิปหน้า คลิป ครับเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าครับที่นี่เมนู แซ่บๆให้พี่น้องมึงครับ ไปก่อนละครับบาย
นี่ค่ะ